พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห วันนี้เราต้องพูดกันตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมแล้วล่ะว่าโลกมันกำลังสั่นจริงๆ และใครจะไปคิดประเทศไทยเล็กๆของเรานี่แหละ กลับกลายเป็นศูนย์กลางที่มหาอำนาจต้องถอยให้ ฟังไม่ผิดครับ สหรัฐอเมริกาที่เคยคุมเกมโลกต้องยอมให้ไทยในบางโครงการใหญ่ เพราะเขารู้แล้วว่าแต่ใจแรงเกินไป มีแต่พัง พูดกันแบบคนในบ้านเถอะ ทุกวันนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือสมรภูมิใหม่ของโลก ใครคุมได้ คนนั้นคุมเส้นเลือดเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค แล้วประเทศไทยอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ อยู่ระหว่างจีน อินเดีย และเส้นทางทะเลที่มีมูลค่าการค้าหลายล้านล้านบาทต่อปี สหรัฐเคยคิดจะกดดัน แต่สุดท้ายต้องถอนหายใจ โอ้โห ไทยมันไม่เหมือนใคร นี่แหละที่เขาเรียกว่าค่าพลังแผ่นดิน ไม่ใช่แค่ที่ตั้งทำภูมิศาสตร์นะ แต่เป็นพลังของความยืดหยุ่น ไทยไม่เอียงซ้าย ไม่เอียงขวา แต่ยืนกลางแล้วเก็บประโยชน์เต็มมือพ่อแม่พี่น้องลองดูสิ บ้านเรามีทั้งฐานพลังงาน โลจิสติกส์ ศูนย์การผลิต รถไฟเชื่อมสามฝั่งมหาสมุทร ไม่มีประเทศไหนในภูมิภาคนี้ทำได้ครบขนาดนี้ สหรัฐรู้ดีว่าถ้าบีบไทยมากเกินไป ไทยจะหมุนไปหาอีกขั้วทันที และนั่นแหละคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด เพราะไทยไม่ได้แค่เป็นจุดผ่านทาง แต่คือจุดหมุนของภูมิรัฐศาสตร์ทั้งภูมิภาคนี้ ใครคุมไทยได้ คุมเกมครึ่งเอเชีย โอ้โห ฟังแล้วมันสะใจนะครับพี่น้องเอ้ย ไทยไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป เพราะตอนนี้คนทั้งโลกวิ่งเข้าหาเรา ดูสิ เงินทุนจากจีน ญี่ปุ่น ซาอุอาหรับ อินเดีย แห่มาเปิดโครงการใหญ่ในไทยหมด พลังงานก็มา อุตสาหกรรมก็มา การเงินก็มา แล้วทำไมสหรัฐยอมถอย ก็เพราะเขาเห็นแล้วว่าไทยไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ตามอีกต่อไป แต่เป็นผู้กำหนดจังหวะ ถ้าอยากรักษาผลประโยชน์ เขาต้องถอยครึ่งก้าวเพื่อให้ไทยยังอยู่ข้างกลาง ไม่หลุดออกไปข้างใดข้างหนึ่ง โอ้ย พูดแล้วขนลุกนะครับพี่น้องเอ้ย จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเล็ก ตอนนี้กลายเป็นตัวละครสำคัญในเกมโลก เป็นเหมือนเส้นเลือดกลางที่ไม่มีใครอยากให้ขาด พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ นี่คือยุคที่เราต้องรู้เท่าทัน เรารู้ว่าตัวเรามีค่ามากแค่ไหน เพราะวันนี้ไทยไม่ได้แค่อยู่รอดอีกต่อไป แต่กำลังเริ่มนำแล้วจริงๆ โอ้โห ไทยเอ้ย แผ่นดินเรานี่แหละกำลังปลุกโลกให้ตื่น พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังดีๆ ตอนนี้โลกกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของแท้ มหาอำนาจที่เคยทำตัวเหมือนเจ้าพ่อโลก วันนี้เริ่มหอบ เริ่มเหนื่อย หัวสมองแทบระเบิดเพราะศัตรูรอบทิศ ต้องถามตัวเองแรงๆแล้วว่าจะสู้ใครเป็นหลักแน่ จะทุ่มไปทางไหน ไม่งั้นได้พังยกแผงแน่นอน สหรัฐมองไปรอบตัวก็สะดุ้งเฮือก จีนก็ขึ้นมาชนหน้า รัสเซียก็ไม่ถอยหลัง ยุโรปก็ต้องคอยประคอง ปัญหาในบ้านตัวเองก็รุมเร้า โอ้ย ภาระล้นไหลเต็มไปหมด จะให้มานั่งบีบประเทศเล็กประเทศน้อยทุกประเทศแบบเมื่อก่อน ก็ไม่ไหวแล้ว พลังไม่มีพอจะทำตัวเป็นตำรวจโลกเต็มรูปแบบอีกต่อไป และตรงนี้แหละที่ไทยของเรากลายเป็นตัวละครสำคัญแบบไม่ทันตั้งตัว สหรัฐเริ่มคิดใหม่ว่า ถ้าหากจะเอาแรงทั้งหมดไปปะทะกับจีนปะทะกับรัสเซีย ก็ต้องลดการปะทะกับบางประเทศลง ยอมปล่อยพื้นที่บางจุดให้เดินเอง ขอแค่ไม่กลายเป็นศัตรูก็พอ ไทยเลยถูกวางอยู่ในกลุ่มประเทศที่เขาต้องถนอมน้ำใจ แทนที่จะกดหัวเหมือนเมื่อก่อน ลองนึกภาพนะพี่น้อง ถ้าสหรัฐยังดื้อจะมาบีบไทยเรื่องทุกอย่าง ทุกโครงการ ทุกเส้นทาง เขาก็เสี่ยงมากที่ไทยจะเบือนหน้าหนี หันไปหาอีกขั้วแบบเต็มตัว โอ้โห แค่คิดก็ขนลุกแล้ว เพราะถ้าไทยเลือกข้างชัดๆ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ดุลอำนาจทั้งภูมิภาคจะเอียงทันที และนั่นคือฝันร้ายของสหรัฐแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นทางออกของเขาก็คือ ต้องยอมถอยในบางเรื่อง ยอมปล่อยให้ไทยตัดสินใจเองในบางโครงการ ยอมให้ไทยคุยกับหลายฝ่าย เปิดโอกาสให้ไทยวางตัวเป็นประเทศสมดุล ไม่ใช่หุ่นเชิดของใคร พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ฟังแล้วคิดดูสิ ไทยจากที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่ลูกน้อง วันนี้กลายเป็นตัวกลางที่ทุกฝ่ายต้องเกรงใจ โอ้ย บอกตรงๆฟังแล้วมันสะใจนะครับ เราไม่ได้ต้องไปกราบขอใครว่าโปรดเมตตา แต่โครงสร้างโลกบีบให้เขาต้องลดแรงกดดันต่อเราเอง เขารู้ว่าถ้าไปกดไทยให้จนมุม ไทยจะหันไปใช้พลังของภูมิภาค เอาทุนจากอีกฝั่ง เอาเทคโนโลยีจากอีกฝั่ง แล้วเชื่อมทุกอย่างเข้ากับภูมิประเทศของเราเอง สหรัฐจะเสียทั้งอิทธิพลและหน้าตาไปในคราวเดียว นี่คือรอยร้าวในใจของมหาอำนาจที่ไม่กล้าพูดออกมาดัง ๆ ว่า ไม่สามารถควบคุมทุกพื้นที่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ต้องเลือกว่าจะยอมถอยจากจุดไหน เพื่อจะยังเหลือแรงไปสู้ในจุดที่สำคัญกว่าสำหรับเขาไทยจึงไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นพื้นที่ที่ต้องรักษาเอาไว้ให้ดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ฟังแล้วต้องหันกลับมาดูตัวเองจริง ๆ แล้วนะ เราไม่ได้ตัวเล็กอย่างที่ถูกปลูกฝังมานาน เราอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเดินพลาดก็ถูกเขาใช้ประโยชน์ แต่ถ้าเดินเป็น เดินนิ่ง เดินแบบรู้ทัน เราจะกลายเป็นผู้กำหนดจังหวะให้เขาต้องเดินตามเรา โอ้โห แค่คิดภาพไทยยืนอยู่กลางวง มหาอำนาจทั้งหลายต้องมองหน้าเราแล้วค่อยๆ ปรับท่าที น้ำหนักคำพูดของไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องฝันกลางวัน นี่คือผลของรอยร้าวในใจมหาอำนาจ ที่ทำให้เขาต้องยอมถอยให้แผ่นดินเราในบางก้าว ต่อจากนี้ไปคำถามไม่ใช่ว่าเขาจะยอมให้เราแค่ไหน แต่คือเรากล้าจะใช้ตำแหน่งตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อคนไทยแค่ไหนต่างหากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห
ยุคที่เขาต้องเกรงใจเรา มันมาถึงแล้วจริง ๆ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังดีๆ ตอนนี้เกมการเงินของทั้งโลกมันเปลี่ยนไปเงียบๆ แบบโคตรแรงเลยนะ ใครตามไม่ทันนี่คือหลุดขบวนเต็มๆ แบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ โอ้ย แค่คิดก็เสียวสันหลังละ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข มันคือเรื่องอำนาจล้วนๆ ว่าใครคุมกระแสเงิน ใครคุมกระแสโลก เมื่อก่อนเงินส่วนใหญ่ไหลวนอยู่รอบค่ายตะวันตก ใครจะค้าขายใหญ่ๆ ต้องผ่านเขา ต้องใช้ระบบเขา ต้องยอมเสียค่าธรรมเนียมและยอมให้เขาแอบส่องข้อมูลหมด แต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะพี่น้อง เงินจากฝั่งเอเชีย ตะวันออกกลาง ฝั่งทะเลทราย ฝั่งหิมะ แห่กันมาจับมือกันเองมากขึ้นเรื่อยๆ และถามว่าเขามองไปที่ไหนเป็นฐาน ไทยเรานี่แหละ โอ้โห แผ่นดินเรากลายเป็นที่จอดเรือของเงินลูกใหญ่แบบเงียบๆ ดูสิ โครงการพลังงาน โรงงานรถสมัยใหม่ ศูนย์กระจายสินค้า เส้นทางขนส่งใหม่ ท่าเรือใหม่ เมืองอุตสาหกรรมใหม่ เงินที่ลงมาหลายก้อนไม่ได้วิ่งอ้อมไปให้ค่ายตะวันตกเป็นเจ้ามือกลางเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่มาคุยกันตรงๆ จ่ายกันตรงๆ วางแผนกันตรงๆ บนผืนดินไทยนี่แหละ เฮ้ย เอาแค่ขีดภาพก็รู้ล่ะ ใครคุมไม่ได้ ใครเริ่มหลุดมือ สหรัฐมองแล้วต้องอุทานในใจแน่ๆว่าอะไรกันเนี่ยทำไมไทยถึงกลายเป็นที่ตั้งของกระแสเงินสมัยใหม่ ที่ไม่ต้องรอการอนุมัติจากเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ถ้าเขาคิดจะมาขัดทุกดีลมาป่วนทุกข้อตกลง เขาก็เสี่ยงให้ไทยหันไปสร้างระบบใหม่ที่ไม่ต้องผ่านเขาเลย วันนั้นแหละที่เขาจะเจ็บเองเต็มๆ โอ้โห นี่แหละเหตุผลลึกๆที่ทำไมเขาต้องยอมถอยในบางเรื่อง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยลองมองภาพง่ายๆ เงินจากหลายประเทศหลั่งไหลเข้าสู่ไทยแบบพร้อมกัน ทั้งการสร้างโรงไฟฟ้า ท่าเรือน้ำลึก เส้นทางรถไฟเชื่อมประเทศ การลงทุนด้านอาหาร ด้านยา ด้านเทคโนโลยี ทุกอย่างมันกำลังหลอมรวมให้ไทยกลายเป็นศูนย์รวมกระแสเงินของภูมิภาค แบบไม่ต้องขออนุญาตใครแล้ว โอ้ย ฟังแล้วมันสะใจแทนแผ่นดินเราเลยจริง ๆ แล้วถามว่าเพราะอะไรสหรัฐคุมไม่อยู่เหมือนเดิม ก็เพราะเขาไม่มีแรงจะไปนั่งล็อกทุกประตูเงินอีกต่อไปไง ถ้าเขายังดื้อจะบล็อกทุกทาง เงินก็จะไหลออกจากระบบเขาเร็วขึ้นอีก ไทยก็จะยิ่งเร่งสร้างสายสัมพันธ์ใหม่กับประเทศอื่นแบบไม่เกรงใจเลย สุดท้ายคนที่เสียแต้มก็คือเขาเอง ที่โหดที่สุดคือ ไทยเราไม่ได้แค่เป็นที่ให้คนเอาเงินมาฝากนะ แต่เรากำลังกลายเป็นที่ที่เงินมารวมตัวแล้วแตกแขนงไปทั่วภูมิภาค เหมือนสายน้ำใหญ่ที่แยกไปเป็นลำธารย่อยอีกเป็นจำนวนมาก ใครอยากคุมภูมิภาคนี้ก็ต้องมองหน้าไทยก่อน ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าจะเอาแบบร่วมมือ หรือจะเอาแบบปะทะ ซึ่งตอนนี้เขารู้แล้วว่า ถ้าไปเล่นแรงกับไทย มีแต่เจ๊ง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่คือยุคที่แผ่นดินเราไม่ได้แค่เป็นผู้โดยสารในระบบการเงินโลกแต่กำลังกลายเป็นหัวขบวนของกระแสใหม่ ถ้าเราเข้าใจบทบาทนี้ดีๆ ใช้สมอง ใช้สติไม่หลงคำหวานใคร เราจะเปลี่ยนพลังของกระแสเงิน ให้เป็นพลังยกระดับชีวิตของคนไทยทั้งประเทศได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่คือคุณภาพชีวิตบนแผ่นดินของเราเอง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่าหัวข้อเนี้ยมันโคตรถึงใจ แผ่นดินเราไม่ได้สำคัญแค่บนแผนที่สวยๆนะ แต่สำคัญในระดับเส้นเลือดของเศรษฐกิจโลกกันเลยทีเดียว โอ้ย แค่คิดก็ขนลุก ไทยเรานี่แหละคือจุดเชื่อมของท่าเรือ เส้นทางเรือสินค้า และทางพลังงานที่ใครคลุมได้ คนนั้นคุมครึ่งภูมิภาค ลองมองแผนที่ในหัวกันนะพี่น้อง ด้านหนึ่งคืออ่าวไทย อีกด้านคือฝั่งอันดามัน ข้างบนเชื่อมไปแผ่นดินใหญ่ ข้างล่างลงสู่ช่องเดินเรือสำคัญสุดๆ สินค้าจากทั่วโลกวิ่งผ่านแถวบ้านเราแบบไม่หยุด ทุกตู้คอนเทนเนอร์ ทุกเรือบรรทุกน้ำมัน ทุกเรือสินค้ายักษ์ เหมือนเส้นเลือดที่สูบฉีดเงินทั่วโลก แล้วจุดกลาง ดันอยู่ใกล้ไทยเราพอดี โอ้โห จุดยุทธศาสตร์มันโหดมากจริง ๆ เพราะอย่างนี้แหละ มหาอำนาจถึงจับตาไทยแบบหายใจรดต้นคอ ใครๆก็อยากได้อิทธิพลเหนือท่าเรือ เหนือเส้นทางเดินเรือ เหนือท่อพลังงานที่พาดผ่านหรือจะพาดผ่านใกล้เรา แต่ปัญหาคือ เขาอยากคลุมเราแต่กดเราไม่ลงอีกต่อไปแล้ว ถ้ากดแรงเกิน ไทยหันไปคุยกับอีกฝั่งเมื่อไหร่ เกมพลิกทันที โอ้ย แค่คิดแทนเขายังปวดหัวแทนเลย สหรัฐมองไทยในมุมนี้ชัดเจนมาก ถ้าปล่อยให้ไทยกลายเป็นฐานของฝ่ายตรงข้ามเต็มตัว ทั้งท่าเรือ ทั้งโครงข่ายพลังงาน ทั้งพื้นที่พักเรือ ทั้งคลังสำรอง แผนทั้งหมดที่เขาวางไว้ในภูมิภาคนี้ จะพังยิ่งกว่าตึกถล่ม เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกใช้วิธีถอยครึ่งก้าวแทนที่จะชนหัวแตก ปล่อยให้ไทยออกแบบบางโครงการเอง ยอมให้ไทยคุยหลายฝ่าย ขอแค่ไทยไม่หันหลังให้เขาแบบสุดตัวก็พอ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูนะ ถ้าประเทศเราวางตัวฉลาด เราก็เปลี่ยนจากแค่ที่ตั้ง เป็นกลายเป็นผู้คุมประตู สินค้าอยากผ่านก็ต้องมองหน้าเรา พลังงานอยากเดินทางก็ต้องขอทางเราก่อน เรือสินค้าอยากใช้เส้นทางที่ปลอดภัยก็ต้องมองดูว่าประเทศไทยวางจุดยืนอย่างไร โอ้โห อำนาจเงียบๆแบบนี้แหละที่โคตรน่ากลัว แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ แต่มันคือเรื่องความมั่นคงด้วย ใครจะกล้าเปิดศึกใหญ่ในพื้นที่ที่เส้นเลือดพ่อค้าโลกวิ่งผ่าน ถ้าทะเลแถวบ้านเราปั่นป่วน เศรษฐกิจทั้งภูมิภาคหัวทิ่มทันที สหรัฐก็รู้ จีนก็รู้ ชาติอื่นก็รู้ เลยต้องระวังทีท่ากับไทยเป็นพิเศษ พูดแรงได้บางครั้ง แต่บีบให้จนมุมไม่ได้แล้ว โอ้ย ฟังแล้วมันชื่นใจแทนแผ่นดินเราจริง ๆ เมื่อก่อนเราอาจถูกมองเป็นสนามผ่าน วันนี้เราเริ่มกลายเป็นคนถือกุญแจประตูหลัก ถ้าเราใช้สติใช้ปัญญาระยะยาว ไม่เผลอขายทุกอย่างแลกผลประโยชน์ชั่วคราว เราจะใช้ตำแหน่งนี้ต่อรองได้อีกเยอะ เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห
นี่ไม่ใช่ยุคที่เรานั่งรอให้คนอื่นมากำหนดชะตา แต่เป็นยุคที่แผ่นดินเราอยู่ในจุดที่มีค่าเกินกว่าที่โลกจะมองข้ามได้แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะยืนให้มั่น เดินให้เป็น และกล้าพูดในสิ่งที่ปกป้องผลประโยชน์ของบ้านเราแค่นั้นเอง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ๋ย โอ้โห ฟังดีๆ ตอนนี้แผ่นดินไทยของเราไม่ได้เป็นแค่ประเทศผ่านทางอีกต่อไปแล้วนะ แต่กลายเป็นสะพานสำคัญของทั้งภูมิภาค ใครจะขนของ ใครจะตั้งโรงงาน ใครจะสร้างฐานผลิต เขาต้องเหลียวมามองไทยก่อนทุกครั้ง เฮ้อ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว จริงๆ นี่เราอยู่ในจุดที่ถ้าไทยสะดุด โลกทั้งภูมิภาคก็ไอแก๊กๆตามไปด้วยเลย ลองดูภาพง่ายๆ บ้านเราเป็นฐานผลิตอาหารให้ทั้งภูมิภาค เป็นฐานประกอบชิ้นส่วนรถ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักรต่างๆ โรงงานเต็มประเทศ เกษตรก็มีอุตสาหกรรมก็แน่น เมืองท่าก็พร้อม เส้นทางรถก็เชื่อมไปทุกทิศ สายเรือก็วิ่งผ่านไม่หยุด โอ้ย เหมือนเรากำลังยืนอยู่กลางสี่แยกใหญ่ ที่รถบรรทุกของทั้งโลกต้องผ่าน แล้วตรงนี้แหละที่ทำให้สหรัฐต้องคิดหนัก ถ้าไปทำให้ไทยโกรธ ถ้าไปบีบกดไทยแรงเกิน ระบบการผลิตที่ใช้ไทยเป็นฐานจะสั่นทันที ไม่ใช่แค่ไทยเดือดร้อนนัก บริษัทใหญ่ๆจากชาติของเขาเองก็สะดุ้งไปด้วยโรงงานหลายแห่งที่ย้ายมาไทยเพราะหนีความเสี่ยงจากที่อื่น ถ้าไทยไม่มั่นคง เขาจะย้ายไปไหนต่อดี โอ้โห แค่คิดหัวก็ปวดแทนเขาแล้ว พ่อแม่พี่น้องลองนึกดูว่า หากสะพานที่เชื่อมการผลิตของทั้งภูมิภาคอยู่ในมือเรา ใครจะกล้าทำตัวกลางกับเราเกินเหตุ ทางหนึ่งเขาต้องเอาใจเรา เพราะงัวห่วงโซ่การผลิตของเขาชะงัด อีกทางเขาต้องคอยเช็คอารมณ์เราอยู่ตลอด ว่าไทยจะไปผูกกับใคร จะยอมรับโรงงานจากใคร จะเปิดทางให้ใครเข้ามาลงหลักปักฐาน สหรัฐเลยต้องยอมถอยในบางเรื่อง ปล่อยให้ไทยเลือกเองว่าจะรับลงทุนจากไหน จะจับมือกับใครในระดับลึก ปล่อยให้ไทยจัดสมดุลเอง ขอแค่อย่าไปยกทั้งประเทศให้ฝั่งตรงข้ามเต็มตัวก็พอเฮ้ยฟังแบบนี้แล้วมันสะใจนะ ไทยไม่ใช่แค่ผู้รับคำสั่ง แต่มหาอำนาจต้องมานั่งดูท่าทีเรา จุดที่โหดที่สุดคือ ถ้าไทยอยากหยุดโลกก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่ทำให้ระบบขนส่งในพื้นที่เราชะลอ ของก็ไปต่อไม่ได้ ห้างในภูมิภาคก็ว่างเปล่า โรงงานในประเทศรอบๆ ก็สะดุดวัตถุดิบทันที โอ้ย พลังแบบนี้เขาเรียกว่าอำนาจเงียบ ไม่ต้องตะโกน แต่ทุกคนกลัวพัง เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวไทยต้องหันมามองตัวเองใหม่ เราไม่ใช่แค่ผู้ใช้แรงงานในโรงงาน แต่เรายืนอยู่บนแผ่นดินที่มีค่ามหาศาลต่อระบบการผลิตของทั้งภูมิภาค ถ้าไทยฉลาดเราจะต่อรองได้ ทั้งเรื่องค่าแรง มาตรฐานชีวิต การดูแลสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของบ้านเราเอง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือยุคที่สะพานชื่อประเทศไทย ไม่ได้เป็นของคนอื่นมาชี้นิ้วอีกต่อไป แต่เป็นของคนไทยทั้งแผ่นดิน อยู่ที่ว่าเราจะยอมให้ใครเดินข้าม และจะเก็บประโยชน์กลับมาให้ลูกหลานเรายังไงเท่านั้นเอง
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้จะพาไปดูของลึกของจริงของที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกันดัง ๆ เรื่องของข่าวกรอง เรื่องของสายลับ เรื่องของแกมเงาที่เล่นกันอยู่บนแผ่นดินไทยเรานี่แหละ โอ้ย แค่คิดก็เสียวต้นคอแล้ว เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องหนัง แต่มันคือเรื่องที่กำหนดท่าทีของมหาอำนาจต่อบ้านเราแบบเงียบๆ ต้องบอกกันตรงๆเลยว่า แผ่นดินไทยกลายเป็นเวทีที่หน่วยข่าวกรองจากหลายประเทศ เดินชนกันทุกวัน ทั้งฝ่ายตะวันตก ฝ่ายตะวันออก ฝ่ายใกล้ฝ่ายไกล ต่างส่งคนมาดู มาส่องมาฟัน มาวัดจังหวะว่าไทยจะเอายังไงกันแน่ จะเอนข้างไหน จะวางตัวแบบไหน ในยุคที่โลกแตกเป็นหลายขั้วขนาดนี้ เฮ้ย ฟังแล้วโคตรกดดันนะ แต่ไทยเรากลับเอาตรงนี้มาเป็นแต้มต่อได้เฉยเลย สหรัฐรู้ดีว่าบ้านเราไม่ใช่ที่เปล่าๆ มีทั้งฐานทัพเดิม เส้นทางบิน เส้นทางเรือ ชุมชนต่างชาติ บริษัทข้ามประเทศ แหล่งข่าวสารข้อมูลเต็มไปหมด ถ้าเขาจะเปิดศึกกดดันไทยเต็มแรงเนี่ย บอกเลยว่าเขาก็เสี่ยงเสียพื้นที่ข่าวกรองชั้นดีไปด้วยในคราวเดียว โอ้โห ใครมันจะกล้าทุบโต๊ะใส่ไทยแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ในมุมกลับกัน ไทยเองก็ไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืน ที่ใครมากระซิบอะไรแล้วก็เชื่อตามหมด หน่วยงานในบ้านเรารู้ดีว่าใครเดินหมากแบบไหน ใครเข้ามาเล่นบทเพื่อน ใครเข้ามาในคราบนักลงทุน แต่จริง ๆ มาดูข้อมูลลึก มาดูเส้นทางพลังงาน มาดูการเมืองภายในอ้อย ถ้าเล่าได้หมดนี่มีอุทานกันทั้งประเทศแน่ๆ ที่น่าคิดคือไทยเลือกใช้วิธีนิ่งแต่ไม่โง่ แกล้งทำเป็นเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายเดินได้บ้าง แต่วางเส้นแดงของตัวเองไว้ชัดเจน ไม่ให้ใครมาปั่นบ้านเราเละจนเกินไป สหรัฐก็เลยต้องระวังตัว จะดึงไทยเข้าไปเป็นหัวหอกก็ไม่ได้ จะผลักไทยไปอีกฝั่งก็ไม่กล้า จะกดหัวก็เสี่ยงเสียช่องทางข่าวกรองสำคัญไปอีก โอ้โห สถานการณ์แบบนี้แหละ ที่ทำให้เขาต้องถอยแบบเงียบๆ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย ลองคิดภาพส่วนลึกของเกมโลกกำลังเล่นกันอยู่ในห้องปิด แต่ฉากหน้าเขายิ้มให้เรา พูดจาดีลูบหลังไทยตลอดทำไมล่ะ ก็เพราะเขารู้ว่าถ้าไทยไม่พอใจ วันดีคืนดี ไทยอาจจะหันไปแชร์ข้อมูลเชิงร่วมมือกับอีกฝ่ายมากขึ้น เปิดทางให้ประเทศอื่นเข้ามาปักหมุดแทนที่เขา นั่นแหละ ฝันร้ายสุดๆของเขาเลย โอ้ยแค่คิดก็ขาอ่อนแล้ว
ตรงนี้เองที่ทำให้แผ่นดินเราไม่ได้มีค่าแก่ที่ตั้งหรือโรงงานหรือท่าเรือ แต่มันมีค่าทางข้อมูลและความไว้ใจระดับสูง ใครได้ไทยเป็นคู่คุย ใครได้ไทยเป็นพันธมิตรที่จริงใจ เขาจะมองเห็นทั้งภูมิภาคได้ชัดขึ้น ใครเสียไทยไปก็เหมือนเดินในป่ามืดโดยไม่มีแผนที่ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแล้วต้องหันมาภูมิใจตัวเองเลยนะ ว่าเรากำลังยืนอยู่กลางเกมข่าวกรองของโลก ไม่ใช่ในฐานะที่เหยื่อ แต่ในฐานะที่คนที่เลือกได้ว่าจะให้ใครเข้ามาใกล้แค่ไหน จะให้ใครรู้ลึกแค่ไหน และจะใช้ความลับของแผ่นดินนี้ ไปต่อรองเพื่อปกป้องประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศยังไง ถ้าเราเดินพลาด เราอาจถูกใช้เป็นสนามซ้อมรบทางข้อมูล แต่ถ้าเราเดินเป็นใจนิ่ง สมองเย็น เราจะกลายเป็นศูนย์กลางที่ทุกฝ่ายต้องเคารพ ต้องเกรง ต้องคุยดีๆกับเรา พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โหแผ่นดินเงียบๆของเรานี่แหละ คือเวทีข่าวกรองที่โหดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วในตอนนี้
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ขอพูดเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่ต่างชาติขนลุกกันทั้งแถบ พลังนิ่มๆของแผ่นดินไทยเราเนี่ยแหละ พลังที่ไม่ต้องยิงปืน ไม่ต้องโชว์รถถัง แต่ทำให้คนทั้งโลก อยากบินมาเหยียบ อยากมานอน อยากมากิน อยากมาอยู่ โอ้โหยแค่คิดก็ยิ้มออกแล้วจริงๆ ลองถามตัวเองดูสิ ทำไมเวลาคนต่างชาติจะหาที่พักใจ หาที่ถ่ายหนัง หาที่จัดงาน หรือหาที่หลบชีวิตเครียดๆเขานึกถึงไทยเป็นอันดับแรกๆ ทั้งทะเล ภูเขา วัดตลาดของกิน ผู้คนรอยยิ้ม อากาศ วัฒนธรรม ทุกอย่างมันผสมกัน จนกลายเป็นพลังดึงดูดแบบที่ปลอมไม่ได้ เฮ้ย จะให้ประเทศอื่นลอกก็ลอกไม่เหมือน เพราะของเราเป็นของจริง โอ้ย เวลาเดินตลาดในไทย เห็นอาหารสารพัดอย่าง ได้กลิ่นควันผัดกระทะ เสียงคนตะโกนขายของ คนหัวเราะเฮฮา ภาพแบบนี้แหละที่ติดตาฝังใจคนจากทั่วโลก เขารู้สึกว่ามาที่นี่แล้วได้หายใจแบบเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่แค่หุ่นทำงาน ได้กินของรสจัดๆ ได้นั่งชิลในร้านเล็กๆ ได้คุยกับคนท้องถิ่นที่จริงใจ ไม่เสแสร้ง นี่คือพลังนิ่มๆ ที่โคตรดุ แถมไม่ใช่แค่เรื่องเที่ยวด้วยนะพี่น้อง วัดไทยศาลเจ้าไทย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านเต็มเมือง คนต่างชาติหลายคนบินมาเพื่อมาขอพร มานั่งสมาธิ มาปล่อยวาง มาร้องไห้เงียบๆอยู่หน้าพระ แล้วกลับไปด้วยใจที่เบาขึ้น โอ้ย แบบนี้จะให้เรียกเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวได้ยังไง นี่มันคือสถานีชาร์จพลังจิตวิญญาณของโลกชัดๆ สหรัฐเองก็เห็นภาพนี้เหมือนกัน เขารู้ว่าไทยเป็นจุดพักใจของคนทั้งภูมิภาคและคนทั่วโลก ถ้าบ้านเราเสียความสงบ ถ้าเรากลายเป็นสนามรบ ถ้าเราถูกลากเข้าไปในความขัดแย้งหนักๆ คนทั้งโลกจะเสียพื้นที่พักใจไปหนึ่งแห่งทันที โอ้ย คิดแล้วก็ใจหายแทนเลย เพราะมันไม่ใช่แค่รายได้จากนักท่องเที่ยว แต่มันคือความนุ่มนวลของโลกใบนี้ที่ยังเหลืออยู่ เพราะไทยเราไม่ได้ขายแต่ทะเลกับภูเขา เราขายความเป็นมนุษย์ ขายบรรยากาศบ้านๆที่คนต่างชาติเดินเข้าร้านข้าวแกงแล้ว รู้สึกว่าเจ้าของร้านเหมือนแม่ เหมือนป้า เหมือนญาติ พูดคุยหยอกล้อกันได้ ขายความเป็นกันเองที่มาจากเนื้อแท้ของคนไทย ไม่ได้สร้างฉากหน้ามาหลอกใคร เฮ้ย แบบนี้เงินก็ซื้อไม่ได้ ตรงนี้แหละที่ทำให้มหาอำนาจทั้งหลายต้องคิดหลายตลบ จะมาเล่นแรงกับไทยเกินไปก็ไม่ได้ เพราะถ้าไทยสะเทือน โลกทั้งใบจะหายไปหนึ่งมุมปลอดภัย คนในประเทศเขาเองก็จะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมไปทำให้แผ่นดินแบบนี้วุ่นวาย ทำไมไม่รักษาพื้นที่ที่คนทั้งโลกพอจะพักใจได้บ้าง โอ้โห เกมมันเลยซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ฟังแล้วมันต้องภูมิใจแทนหัวใจตัวเองเลยนะ ว่าเราไม่ได้มีดีแค่ตึกสูงหรือโครงการใหญ่โต แต่เรามีพลังเงียบๆที่ทำให้คนทั้งโลก อยากเข้ามาใกล้ อยากกลับมาอีก อยากปกป้องเราไปด้วยในตัว ถ้าเรารู้คุณค่าของพลังนี้ และไม่ยอมขายมันทิ้ง เราจะยืนอยู่กลางโลกได้อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องตะโกนว่าเราเก่ง แค่เป็นไทยให้เต็มที่ แค่นั้นก็สั่นสะเทือนทั้งโลกแล้ว
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วต้องพูดกันแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่า ยุคที่ไทยต้องนั่งรอให้คนอื่นมากำหนดชะตาให้ มันจบแล้วจริงๆ นี่คือจังหวะที่แผ่นดินเราลุกขึ้นยืนเต็มตัว ไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่เริ่มกำหนดจังหวะให้คนอื่นต้องตาม เฮ้ย แค่คิดยังขนลุกเองเลย ตลอดหลายตอนที่ผ่านมาเราเห็นหมดแล้วว่าทำไมมหาอำนาจต้องถอยให้ไทยทีละก้าว ทั้งเรื่องเงิน เรื่องพลังงาน เรื่องท่าเรือ เรื่องสะพานการผลิต เรื่องข่าวกรอง เรื่องพลังหนุ่มของแผ่นดิน ทุกอย่างมันไม่ใช่บังเอิญ แต่คือผลรวมของตำแหน่งประเทศ ภูมิประเทศ ประวัติศาสตร์ และนิสัยคนไทยที่โคตรยืดหยุ่น แต่ไม่ยอมแตกง่ายๆ โอ้ย ฟังแล้วมันภูมิใจในสายเลือดตัวเองจริงๆ แต่พี่น้องฟังให้ดีนะ จุดนี้มันไม่ได้แปลว่าเราชนะแล้วสบายใจได้เลย ถ้าเราไม่รู้คุณค่าตัวเอง ไม่รู้ว่าจะใช้ตำแหน่งนี้ยังไง เราก็อาจถูกหลอกให้ขายของดีทิ้ง ถูกหลอกให้ยกอำนาจตัดสินใจไปให้คนอื่นเหมือนเดิม เฮ้อ แค่คิดก็หงุดหงิดแทนลูกหลาน เพราะงั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ไม่ใช่แค่โลกมองเราอย่างไร แต่คือเรามองตัวเองอย่างไรต่างหาก
จากนี้ไปโลกจะไม่ได้ถามว่าไทยพร้อมทำตามใครไหม แต่จะถามว่าไทยจะเลือกเดินเส้นทางไหน ถ้าไทยเลือกยืนเป็นประเทศสมดุลเดินเกมแบบไม่หลงไปเป็นเบี้ยตัวไหน ใช้ทุกโอกาสต่อรองให้เกิดประโยชน์กับคนไทยก่อน เราจะกลายเป็นแกนกลางที่ใครๆก็อยากคุยด้วย อยากร่วมมือด้วย เพราะไทยไม่ใช่แค่ประตู แต่เป็นคนถือกุญแจ โอ้โห ภาพมันโคตรชัด สหรัฐก็ต้องปรับ จีนก็ต้องปรับ ประเทศรอบข้างก็ต้องปรับ เพราะเริ่มเห็นแล้วว่า ถ้าไทยขยับจริง ๆ สมดุลทั้งภูมิภาคจะสั่นตาม ไทยหันหน้าไปตรงไหน เมือง ท่า โรงงานสายท่องเที่ยว สายขนส่งเงินทุน และความร่วมมือระยะยาว จะไหลตามไปทางนั้นทันที เฮ้ย นี่ไม่ใช่เรื่องฝันกลางวัน แต่มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วแบบเงียบๆ สิ่งที่พวกเราต้องทำตอนนี้คือไม่หลงกับคำชมชั่วคราว ไม่เมากับคำหวานจากต่างชาติ แต่ต้องถามแรงว่าดีลไหนที่ได้ประโยชน์จริง ดีลไหนที่เอื้อประชาชนส่วนใหญ่ ไม่ใช่แค่คนคุ้มเล็กๆ ต้องกล้าปกป้องทรัพยากรของแผ่นดิน กล้าพูดว่าอันไหนเกิน อันไหนไม่ยอม และกล้าออกแบบอนาคตที่ลูกหลานจะไม่ต้องมาก้มหน้าแทนเราอีกต่อไป พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่คือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์จะเขียนชื่อไทยใหม่ว่า เราไม่ใช่แค่ประเทศเล็กที่ยืนรอดท่ามกลางพายุ แต่เป็นประเทศที่ใช้พายุเป็นแรงลมพัดเรือของตัวเองให้ทะยานไปข้างหน้า ถ้าเรากล้าคิดไกล กล้ารักษาแผ่นดิน กล้าปกป้องกันและกัน โลกจะต้องปรับตามเรา ไม่ใช่เราตามโลกอีกต่อไป และจำให้ขึ้นใจนะพี่น้อง แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียว ไม่ใช่ของพวกใดพวกหนึ่ง แต่เป็นของพวกเราทุกคนที่หายใจอยู่บนผืนดินนี้ ยุคที่ไทยยืนได้ด้วยขาของตัวเองมันมาแล้ว เหลือแค่คำถามเดียว เรากล้าจะยืนให้สมศักดิ์ศรีแผ่นดินไทย หรือจะยอมปล่อยให้โอกาสครั้งใหญ่หลุดมือไปต่อหน้าต่อตาพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เลือกอยู่ที่ใจเราแล้วจริง ๆ